คอร์ดแบบรวบหรือคอร์ดแบบทาบนะครับ โดยนะครับคอร์ดที่จะมีปัญหาหรือว่าค่อนข้างเป็นอุปสรรคนะครับสำหรับผู้ที่ฝึกเริ่มแรกก็จะเป็นคอร์ด F นะครับ พอฝึกคอร์ด F นะครับพอเริ่มคล่องหรือว่าเริ่มจับได้เนี่ยคอร์ดอื่นๆเนี่ยครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด B minor หรือว่าคอร์ด B นะครับผม หรือว่าคอร์ดอื่นๆก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแรกๆเนี่ยนะครับผมค่อนข้างมีปัญหาทีเดียวสำหรับผู้ที่ฝึกใหม่ๆครับสำหรับคอร์ด F นะครับ ถ้าฝึกใหม่ๆเนี่ยแล้วยังมีปัญหานะครับในเรื่องการจับคอร์ด F จริงๆเนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้ฝึกนะครับคอร์ด F นะครับ Major 7 ไปก่อนนะครับ คอร์ด F Major 7 เนี่ยจะมีลักษณะการจับคล้ายๆกับ คอร์ด C นะครับผมก็คือจากคอร์ด F นะครับ ผม ถ้าจับแบบทาบธรรมดานะครับเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจับแบบเต็มสำหรับ F Major 7 ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือสาย1เนี่ย เราไม่กดนะครับเปล่าๆทีนี้นะครับจับแบบย่อเนี่ยก็คือปล่อยนิ้วนางนะครับ แล้วก็ผมจะจัดเรียงการนะครับจับใหม่ก็คือนะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับ ที่ผมบอกว่ามีลักษณะคล้ายๆคอร์ด C คือคอร์ด C เนี่ยครับผม นิ้วชี้เนี่ยฮะจะกด สายที่2บาร์ที่1นะครับแล้วก็นิ้วกลางเนี่ยครับจะกด นะครับสายที่4บาร์ที่2แล้วก็นิ้วนางเนี่ยจะกดสายที่5บาร์ที่3เอาไว้ใช่ไหมครับ พอเป็นคอร์ด F major 7 ปุ๊บเนี่ยนะครับผม นะครับ นิ้วนะครับ กลางนะครับจะขยับลงมานะครับกดสายที่3นะครับบาร์ที่2แล้วก็นิ้วนางเนี่ยนะครับจะกดสายที่4ครับ บาร์ที่3นะครับ อันนี้ครับเป็นลักษณะของ F major 7 นะครับ C F major 7 C F major 7 นะครับโดยแรกๆอาจจะมีการฝึกนะครับ เล่นทั้ง2คอร์ดนะครับ C นะครับ F major 7 C นะครับ แล้วก็ F major 7 นะครับ ทีนี้เวลาเราเล่นไปตอนแรกๆเนี่ยนะครับเวลาไปเจอคอร์ด F เนี่ยเราอาจจะใช้ F major 7 แทนก่อนก็ได้นะครับ เล่นแทนไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆฝึกคอร์ด F ให้คล่องนะครับ ไม่ว่าจะจับแบบทาบเต็มหรือว่า ทาบแบบครึ่งเดียวนะครับ เพราะว่ายังไงเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่จะต้องเล่นคอร์ด F แล้วก็เล่นคอร์ดที่มีลักษณะนะครับการจับแบบคอร์ด F นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเล่นนะครับการฝึกการเล่น picking หรือว่าการเกานะครับผม ก็จะมีการเกาพื้นฐานแบบต่างๆนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ นะครับ การเล่นการเกานะครับต่อไปก็นะครับ สักพักหนึ่งพอเราเริ่ม เล่นคล่องแล้วก็ จะมีลักษณะของนะครับจังหวะเคาะด้วย นะครับ หลังจากที่เรานะครับ ทำการฝึกนะครับการเล่นจังหวะเคาะนะครับ เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นการเล่นเทคนิคพื้นฐานต่างๆนะครับ เทคนิคพื้นฐานต่างๆก็จะมีเทคนิคนะครับการเล่น hammer on นะครับผม การเล่น hammer on ก็คือการเล่นนะครับ โน้ต2ตัวแต่ว่าดีดครั้งเดียวนะครับใช้การตวัดนะครับนิ้ว นะครับใน step โน้ตที่เพิ่มขึ้นนะครับ ดีดครั้งเดียวเล่นโน้ต2ตัวนะครับ แล้วก็มีเทคนิคของการเล่น pull off นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็คือเล่น ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าเล่นโน้ต2ตัว แต่ว่าจะเป็น step down นะครับก็คือ เสียงโน้ตจะลดลงนั่นเองครับ แล้วก็มีการเล่นแบบสไลด์นะครับ สไลด์ก็มีสไลด์เข้านะครับแล้วก็สไลด์ออก นะครับ จากนั้นก็จะมีเทคนิคอื่นๆอีกมากมายฮะเช่นการเล่นเสียง harmonic การเล่นเสียง นะครับ artificial harmonic หรือว่าเสียง harmonic ที่เราสร้างขึ้นมานะครับเองนะครับ ประมาณนี้ นะครับ จากนั้นก็จะเป็นส่วนของการเริ่มนะครับฝึกเล่นเพลงนะครับ คือเพลงบางเพลงก็อาจจะมีการเกาก่อนนะครับผม นะครับพอถึงท่อนฮุกเราอาจจะมีการตีคอร์ด นะครับเพลงบางเพลงก็อาจจะใช้ลักษณะของการเคาะนะครับบวกกับการเกาก็มีนะครับผม นะครับประมาณนี้ นะครับก็ ในส่วนของการเล่นเพลงก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับก็อาจจะเริ่มต้นจากเพลงง่ายๆก่อนนะครับแล้วก็ เล่นเพลงที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น step นะครับเบื้องต้นนะครับ ในการฝึกเล่นกีตาร์นะครับใน step ถัดๆไปแล้วก็นะครับอาจจะฝึกเพิ่มโดยการเล่นสเกลหรือว่าอะไร นะครับผม อันนี้ก็ จะเป็นนะครับ step ต่อไปนะครับ สำหรับพื้นฐานก็นะครับก็น่าจะฝึกประมาณนี้กันก่อนนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม สำหรับนะครับการรับฟังรับชมข้อมูลนะครับผมขอบคุณมากครับ